หมู่บ้านหงเล่เป็นหมู่บ้านโบราณในหุบเขาลึกบ้านเรือนเป็นโครงสร้างไม้ทั้งหมดบ้านที่เก่าแก่ที่สุดมีประวัติความเป็นมาถึง300ปีอีกทั้งชาวลี่ซู่อพยพมายังภูเขาแห่งนี้เพื่อหนีสงครามแอบมาซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกเพราะไม่อยากให้ใครหาพวกเขาเจอ หมู่บ้านหงเลอรตั้งอยู่ในมณฑลยูนานจากหบ้านสือจุงที่ตื่ชินขับรถลงใต้เลียบแม่น้ำหลานช่างใช้ระยะทางประมาณ70กิโลเมตรก็จะมาถึงหมู่บ้านจีนโบราณหงเลอรที่นี่เป็นหมู่บ้านของชนกลุ่มน้อยลี่ซู้ในอำเภอเวลซีพวกเราเดินทางออกจากปักกิ่งมาจนถึงหมู่บ้านแห่งนี้ก็ใช้ระยะทางไปประมาณ 3,330กิโลเมตรทุกคนคะแล้วตรงนี้นะคะก็เป็นจุดตรวจนะคะแล้วก็เลยจำเป็นต้องลงบันทึกไว้นะคะเราเข้าเข้ามาในเขตนี้นะคะทุกคนคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยูนานนะคะตีชิงโจเวซีเซียนนะคะเราก็ออกมาจากหมู่บ้านจือจุงกันแล้วนะคะและตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไป ต้าลี่ค่ะเพื่อนๆที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จริงๆแล้วนี่ตลอดทางเราก็จะเห็นวิวแบบภูเขาหิมาตลอดเลยนะคะ Ora oh, no. ็ลงใต้กันอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆแล้วอากาศก็อบอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะคะก็คือร้อนขึ้นนั่นเองค่ะก็มีหมู่บ้านอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะใกล้จะถึงเวซีเซียนกันแล้วนะคะอาจจะเป็นข้างหน้านั่นนะคะทุกคนเห็นไหมคะด้านบนภูเขานะคะก็จะมีบ้านหลังเล็กๆเป็นหมู่บ้านอยู่เป็นหย่อมๆเห็นไหมคะ เป็นอย่างนีง้ตลอดทั้งทางเลยนะคะบนภูเขาอะก็จะมีหมู่บ้านสร้างอยู่บนภูเขานะคะเป็นจุดๆๆ,ๆนะคะมีหลายหย่อมมากๆเลยนะคะนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนนี้นะคะ <S <S <maiden> เพราะว่าเราคุงบอกว่ามีคนบอกว่าบนนี้นะคะก็จะมีชนกลุ่มน้อยรีสู้รีสู้สูงนะคะก็ ว่ายังเป็นแบบชนบทจริงๆอยู่นะคะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะนี่นะคะก็ <ๆ S 2> เป็นไปนะคะที่เป็นรูปลูกเล็บนะคะกรงเล็บนะคะของที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านนี้นะคะตรงน,นี้ก็มีสนามบาสน,นะคะุกคนแล้วก็ไม่ใช่ที่นี่นะคะเราคุมมาผิดนะคะอันนี้เป็นหมู่บ้านใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปอีกนะคะไปไปต่อค่ะแล้วเราก็เลี้ยวเข้าอีกทางหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็น่าจะไม่ผิดทางนะคะแล้วก็ถนนเล็กมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนแล้วรถมันจะสวนกันได้ไหมเนี่ยอ๋อทุกคนแล้วนี่ก็เข้าใจแล้วนะคะก็คืออันที่เราไปผิดมกเมื่อกี้ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่าเป็นหมู่บ้านใหม่ค่ะก็คือที่เราจะพาเพื่อนเไป ตรงหมู่บ้านนี้นะคะก็คือเป็นหมู่บ้านเก่าโบราณแล้วนะคะแล้วเหมือนผู้คนที่อยู่ด้านในเนี่ยก็ย้ายออกไปอยู่ตรงหมู่บ้านใหม่ข้างนอกกันนะคะเพราะว่าข้างในนี้เป็นหมู่บ้านโบราณทางเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากค่ะเพราะว่าเขาอยู่ในภูเขาลึกนะคะเพราะฉะนั้น จุดจรถบ้างสะนอุทออินั่นคือองขึอ้นงานะคะยิ่งขึ้นมานะะทางก็ยิ่งเล็กลงขึ้นเรื่อยๆนะคะคบีบแคบขึ้นเรื่อยๆนนะะคะๆไฟสัญลักษณ์ฟที่นี่นะคะก็เป็นรูปของสัญลักษณ์ของหมู่บ้านนี้นะคะเป็นเหมือนเล็บนะคะน่าจะเป็นหมู่บ้าน ที่อยู่ตรงข้ามเขาลูกนู้นนะคะคิดว่านะคะสวยนะคะทุกคนถงเลอกู่ชุนยังมีชาวบ้านอีกประมาณสิบหลังคาเรือนที่อาศัยอยู่ที่นี่ชาวบ้านส่วนใหญ่ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านใหม่ถงเลอกที่อยู่ด้านนอกของภูเขา และส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพียงคนเฒ่าคนแก่เท่านั้นที่ไม่เต็มใจจะย้ายออกที่นี่เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมหมู่บ้านจีนโบราณอย่างแท้จริงที่พวกเราเคยเห็นระหว่างทางที่นี่ไม่มีแม้แต่โรงแรมขนาดเล็กแล้วหมู่บ้านเก่าโบราณแห่งนี้นะคะเพื่อนๆก็มีชื่อว่าถงเลอก์ููชุนนะคะก็คือหมู่บ้านโบราณถงเลอร์นะคะเพื่อน นึ่คือสูจู่คอรชลสูจูะแล้วก็เอ่อเป็นเอ่อวิคอนเห็นไหมแล้วกงยืนหายแล้วที่นี่นะคะก็เป็นเอ่อชนกลุ่มน้อยนะคะเออลีสู่ลีสู่สูงนะคะเพื่อนก็เป็น วัฒนธรรมแบบรีสู้นะคะเพื่อนๆไอ,อ้ข้างบนวิวดีมากเลยนะคะดูเมฆสิทุกคนคาวิวดีมากเลยนะคะแล้วตรงนั้นนะคะก็มีภูเขาหิมะด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนคาวิวดีมากๆเลยนะคะ ก็จะพา,าเพื่อนเข้ามาเดินชมด้านในนะคะว้าววิวดีมากนะคะเพื่อนเอนทื่เนี่นีนี่ก็สนามบาสนะ,ะนี่ก็คือไฟนะคะเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านนี้นะคะเป็นกรงเล็บนะคะทุกคนคะและบุคคลนี้นะคะก็คือผู้คิดคน้นตัวอักษรคาแรคเตอร์ของ ชนกลุ่มน,น้อยชาติพันธุ์ลีซู่นะคะคือเดิมเนี่ยเขามีภาษาที่ใช้พูดกันอยู่แล้วนะคะแต่บุคคลนี้นะคะในปี1923นะคะก็คิดค้นภาษาตัวอักษรของลี่ซู่ออกมาได้918ตัวนะคะเ,เพื่อนๆก็ทั้งหมดก็อยู่บนผนังนี้แล้วค่ะเดินมาดมนะคะเหม็นฉันเหรอเหม็นฉันเหรอ เตมาดมตู้จีนี้ตู้จีทุกคนไก่มันตีกันน่ะวิเอาจริงมากเลยนะคะทะเลาะกันทำไมไม่เอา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 ไม่ทะเลาะกันกันมันจะถ่ายพอดีเลยอีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้แล้วนะคะเหมือนเขาจะเลี้ยงหมูใช่ไหม หรือว่าวัวไม่รู้อ่ะนี่นะคะเพื่อนๆทุกบ้านเขาจะเอาเข้าวโพดมาแขวนเอาไว้นะคะกลิ่นคือดีนะคะกลิ่นแบบชนบทนะคะสดชื่นนะคะวิวดีมากเลยนะคะทุกคนตรงนี้ก็ยังเห็นภูเขาหิมะด้วยนะคะเห็นไหม เจ้าหมาน้อยตัวนี้นะคะเดินมาด้วยนะคะตรงข้ามก็ยังจะมีเป็นหย่อมๆนะคะหมู่บ้านเล็กๆนะคะทีนี้นะครับพี่มาาันะ กิ่นน่าจะเป็นหมูนะคะเขาน่าจะเลี้ยงหมูเหม,ม็นมากเลยฉันกำลังถ่ายรูปเธออยู่นะหันมาทางนี้หน่อยซิหันมาทางนี้หน่อย,าาอยป้ายนี้นะคะ<ๆ>เขาก็บอกว่ามีอายุยาวนานนะคะบ้านหลังนี้นะคะ300ปีนะคะแล้วก็ไม่อนุญาตให้ ถอดนะคะหรือว่าทำลายนะคะก็ให้อนุรักษ์เอาไว้แบบนี้นะคะประตูนี่คือเล็กมากเลยนะคะทุกคนแบบเล็กอะแบบหัวชนอะเขาอ,อนุรักษ์ไว้นะคะไม่ให้ทำอะไรขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นนะคะก็อนุรักษ์ให้เป็นความเก่าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นังขึ้นบันไดาพาเพื่อนๆไปดูข้างบนนะคะออกเก่าจริงๆนะคะหมู่บ้านถงเลิกเป็นหมู่บ้านโบราณที่น่าเยี่ยมชมจริงๆเพราะท่าท<ๆ>ี่นี่เพียงเกิดสเก็ตไฟขึ้นเพียงเล็กน้อย ในอนาคตก็อาจไม่มีหมู่บ้านโบราณที่มีโครงสร้างไม้แห่งนี้อยู่แล้วหมู่บ้านนี้ก็ถูกอนุรักษ์เอาไว้นะคะห้ามต่อเติมห้ามเคลื่อนย้ายห้ามถอดใดๆทั้งสิ้นนะคะให้อนุรักษ์เอาไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็เลยยังคงความเก่าเอาไว้ให้เราได้เห็นกันนะคะบ้านแบบนี้ในสมัยก่อนนะคะข้างล่างเขาก็จะเอาไว้เลี้ยงหมูนะคะเพื่อนและข้างบนก็คนอยู่อาศัยนะคะ ประตูก็จะเป็นแบบเล็กๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะแล้วก็เก่ามากๆเลยนะคะ นี่ก็ป้ายนะคะถงเลอรชุนนะคะหมู่บ้านถงเลอรนะคะสวยงามมากนะคะเพื่อนๆบอกเลย้แลวหมู่บ้านแห่งนี้นะคะกเ็เหลือ,อ,อผู้คนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะประมาณสิบกว่าสิกว่าหลังคาเรือนนะคะแล้วก็ ทั้งหมดก็เป็นคนแก่ทั้งหมดนะคะที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่คือเขาไม่ยอมย้ายไปตรงหมู่บ้านใหม่นะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาย้ายไปหมู่บ้านใหม่อ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปที่นั่นแล้วเขาจะทําอะไรแต่ถ้าเขาอยู่ที่นี่เขายังสามารถที่จะปลูกอะไรกินได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยยังมีคนประมาณ1 0หลังคาเรือนนะคะ10บสบ้าน1ิกว่าบ้านนะคะที่ยังอาศัยกันอยู่ที่นี่ค่ะนม่สะจวกเนี่ยคะ่ะ ล้วก็กำลังลงเขานะคะไปหาที่นอนกันต่อนะคะเ,เพื่อนๆนี่นะคะเ,เพื่อนฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะก็แปบ๊บเดียวเองนะคะก็มืดตึ๊บเลยนะคะแล้วพวกเรานะคะก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเลยนะคะในการเข้า เข้าออกหมู่บ้านนี้นะคะเพราะว่าอยู่ลึกมากนะคะแล้วก็ตอนช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะเพื่อนๆก็จะมีการแสดงด้วยนะคะมีการมีแสดงโชว์นะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ลี้สู้นะคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะไปกันต่อแล้วค่ะมุ่งหน้าไปต้าหลีนะคะเพื่อนๆแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เวซีเซียนนะคะซึ่งในเวซีเซียนเอ่อซึ่งในเวซีเซียนนี้นะคะกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ที่อาศัยอยู่มากที่สุดก็คือลี่สู้สูงนะคะก็คือกลุ่มชาติพันธ์ลี่สู้ค่ะแล้วออกจากภูเขาของหมู่บ้านเมื่อกี้มาแล้วนะคะแล้วเราก็ออกมาสู่ถนนหลักนะคะเพื่อนๆก็ไม่มีไฟเลยนะคะมืดตึ๊บนะคะไม่มีไฟเลยนะคะมืดจริงๆเลยนะคะและเราก็กําลังหาที่ทานข้าวกัน คนค้าแล้วเราก็ได้ร้านทานอาหารกันสำหรับวันนี้แล้วนะคะเป็นอาหารจีนสไตล์ฉงชิ่งนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็สั่งหมี่เส้นอีกแล้วนะคะ<ๆ>เพื่อนๆเส้นเหมือนขนมจีนนะคะเพื<ๆ>่อนๆแต่น้ำยาไม่เหมือนกันน้ำยาจะแบบเผ็ดเหมาหมาล่าลชาชาแล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กําลังจะมุ่งหน้าเข้าไปในเมืองนะคะเวซีนะคะจะไปหาที่จอดรถนอนกันที่นั่นกันนี่นะคะทุกคนเวซีนะคะตรงไปนะคะแเหลืออีก8กิโลเมตรนะครับเพื่อเมื่อเราจะถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากา็ถึงเวซีเซียนแล้วนะคะทุกคนในเมืองเวซีนะคะไฟสวยมากเลยนะคะอลังการเป็นดอกไม้มาเลยนะคะตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังอมองหานะคะที่จอดรถที่ใกล้ๆก,ก,กับห้องน้ำสาธารณะอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใช้แบบนี้ค้นหานะคะว่าตรงไหนมีห้องน้ำสาธารณะบ้าง แล้วเราก็ไปจอดใกล้ๆตรงนั้นนะคะสีแดงๆเป็นห้องน้ำสาธารณะเป็นเพื่อนเห็นไหมเนีย่ยแล้ว่็ดูแล้วเราก็ไปหาที่จอดใกล้ๆนะคะแล้วนี่ก็คือที่จอดรถของเราวันนี้นะคะนี่นะคะก็จอดแบบนี้ก็จอดฟรีค่ะแล้วก็ใกล้ห้องน้ำนะคะเพราะว่าเราเลือกเอง แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ที่จอดรถนอนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในตัวเมืองเวซีนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางต่อมุ่งหน้าไปต้าหลี่นะคะแล้วสำหรับคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะบายบาย